สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูออยเช่นเดิมนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับสำหรับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราเรียนกันในเรื่องของ การปลูกพืชใช่ไหมครับ ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนนะครับกันในเรื่องของ งานประดิษฐ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่องของงานประดิษฐ์นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ครูจะ สอนนักเรียนในเรื่องของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ การออกแบบนะครับสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การออกแบบนะครับการออกแบบเป็นการถ่ายทอด รูปแบบความคิด ออกมาเป็นผลงานนะครับ ที่สามารถมองเห็นได้นะครับ รับรู้หรือสัมผัสได้นะครับ การออกแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีรูปร่างลักษณะ สีสันและประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบนะก็คือการ ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของเรานะครับจากที่ เราคิดออกมานะครับ เราอาจจะรู้สึกแล้วก็เห็นในความคิดของเราคนเดียว เราก็ถ่ายทอดนะครับ ความรู้สึกนั้นออกมาให้คนอื่นมองเห็นได้นะครับ ด้วยการออกแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีขั้นตอนการออกแบบครับอันขั้นตอนที่1นะครับ คือการร่างภาพนะครับร่างภาพเป็น 2 มิติหรือ 3 มิตินะครับเพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบสร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษนะครับลงในกระดาษระบายสีให้สวยงาม นะครับ อันนี้ก็คือเราถ่ายทอด ความคิดที่เราคิดอยู่ในหัวของเรานะครับ ออกมาเป็นภาพครับเห็นไหมออกมาเป็นภาพนะครับอาจจะเป็นภาพ 2 มิติหรือ 3 มิตินะครับ อันนี้เป็นการออกแบบกล่องของขวัญนะครับ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยในวิชาศิลปะนะครับ ภาพ 2 มิติคือเราจะเห็นได้เฉพาะด้านยาวกับด้านกว้างนะครับ ส่วนภาพ 3 มิตินั้นนะครับ เราจะเห็นทั้งด้านยาว ด้านกว้าง แล้วก็ด้านสูงนะครับ เมื่อเราได้ภาพออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 2สำหรับการออกแบบนะครับ เราก็จะสร้าง แบบจำลองขนาดย่อหรือขนาดเท่าของจริงนะครับ เราจะนำภาพวาดของเรานะครับ ออกมานะครับ แล้วก็สร้างมาเป็นแบบจำลองนี้ นะก็คือสร้างออกมาเป็นของจริงนะครับ ต่อไป นะครับ เรามาดูสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบกันนะครับนักเรียน อันที่หนึ่งคืออะไรครับ แปรงสีฟันใช่ไหมครับ แปรงสีฟันเราใช้ทำอะไรประโยชน์ของแปรงสีฟันก็คือ ใช้เพื่อทำความสะอาดฟันนะครับ โดยใช้คู่กับยาสีฟันนะครับ เรามาดูแนวคิดของการออกแบบของเขานะครับ ก็คือ มีรูปทรงที่จับถนัดมือใช่ไหมครับอันนี้มีรูปทรงที่จับถนัดมือตรงนี้นะครับตรงด้านจับนะครับ แปรงสีฟันเด็กจะมีขนาดเล็กมีลวดลายการ์ตูนเห็นไหมแปรงสีฟันเด็ก มีขนาดเล็กและมีลวดลายการ์ตูนนะครับสีสันสดใสมีแปรงสีฟันของผู้ใหญ่จะมีขนาดใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ ต่อมาเป็นหวี หวีใช้อะไรไหมหวีก็ต้องใช้ หวีผมใช่ไหมครับ ประโยชน์ของมันก็คือใช้หวีเส้นผมที่พันกัน ให้เรียบไม่ชี้ฟูนะครับแนวคิดการออกแบบหวีนะครับคือ มีรูปทรงที่จัดถนัดมือแน่นอนนะนี่ต้องมีด้านจับให้มันถนัดมือของเราใช่ไหมครับ มีขนาดที่หลากหลายและรูปทรงที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานและมี สีสันและลวดลายที่น่ารักนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ต่อมาเป็นร่มนะครับร่มประโยชน์ของมันก็คือใช้กันแดดกันฝนนะครับแนวคิดก็คือมีด้ามจับที่สามารถจับได้ถนัดมือเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ด้ามจับ ร่มมีขนาดเล็กเหมาะสำหรับการใช้เพียงคนเดียวนะครับถ้ามีขนาดใหญ่ก็ใช้หลายคนนะครับมีสีสันและลวดลายที่ น่ารักสวยงามอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแบบไหนนะครับ ต่อมา หม้อหุงข้าว เห็นหม้อหุงข้าวนะครับนักเรียนรู้จักหม้อหุงข้าวไหมเอ่ยหม้อหุงข้าวนะครับประโยชน์คือใช้หุงข้าวนะครับให้สุกนะครับเพื่อเราจะได้นำข้าวนั้นมารับประทานนะครับแนวคิดในการออกแบบก็คือมีรูปทรงที่หลากหลายนะครับมีฝาหม้อเห็นไหมมีฝาหม้อ เปิดปิดได้สะดวก นะครับอุ่นข้าวให้ร้อนได้ทั่วถึงนะครับมีน้ำหนักเบาใช้งานง่ายหม้อหุงข้าวสมัยนี้ก็จะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับปลอดภัยจากการถูกไฟดูดนี้แน่นอนเราจะต้องมีเรื่องถึงความคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับในการใช้ต่อมาดินสออันนี้ดินสอนักเรียนใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินสอที่เป็นดินสอไม้ที่ใช้กบเหลาหรือเป็นดินสอกดที่จะต้องมีการเปลี่ยนแกนดินสอแล้วก็ ใช้กดลงมานะครับประโยชน์ก็คือใช้เขียนหนังสือหรือวาดภาพนะครับแนวคิด มีรูปทรงเป็นแท่งยาวแน่นอนต้องมีรูปทรงเป็นแท่งยาวจับถนัดมือนะครับมียางลบที่ปลายดินสอด้านหนึ่งเพื่อความสะดวกในการใช้งานเห็นไหมนี่ก็คือเขาก็คิดออกแบบมาแล้วว่าจะต้องมียางลบนะเพราะว่า ในการเขียนของเราอาจจะมีการผิดพลาดก็ต้องใช้ยางลบเราก็ไม่ต้องไปมัวหายางลบนะครับก็คือเอายางลบไปติดกับดินสอเลยนะครับนี่ก็คือออกแบบเพื่อความสะดวกสบายของเรานะครับ ต่อมากระเป๋าเป้กระเป๋าเป้ของเราคือประโยชน์คือใช้บรรจุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ มีการออกแบบมานะครับ แนวคิดในการออกแบบก็คือออกแบบมา หลายขนาดนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับ มีช่องภายในเพื่อการกระจายน้ำหนักของกระเป๋า เห็นไหมนักเรียนสังเกตไหมในกระเป๋ามีช่องมากมายเลยใช่ไหมครับหนึ่งก็คือเพื่อให้การใส่สิ่งของเนี่ยเป็นการกระจายน้ำหนักของกระเป๋านะครับ เพื่อไม่ให้กระเป๋าเนี่ยมัน รับน้ำหนักอยู่จุดเดียวนะครับ แล้วก็เพื่อการสะดวกในการ ใส่สิ่งของ หลาย ๆ อย่างเข้าไปนะครับมีสายคาดเอวและช่องเก็บของต่างๆนะครับ มีสายสะพายหลังที่สามารถปรับระดับได้นะครับ เพื่อความกระชับในการสะพายนะครับ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้นะครับ หนึ่งเลยก็คือช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมีความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ เช่นการออกแบบกรรไกรให้มีหลายชนิดนะครับ ทั้งที่ใช้ตัดกระดาษ ใช้ตัดผ้านะครับ และชนิดที่ใช้ตัดสังกะสีนะครับ หรือการออกแบบอุปกรณ์ที่ทำให้เครื่องดื่มเย็นได้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นและไม่ต้องใช้น้ำแข็ง อันนี้ก็คือประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้นะครับ อันที่หนึ่งคือเพื่อ ใช้ เพื่อให้สิ่งของเครื่องใช้นี่มีความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ 2 ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานใช่ไหมครับ เช่น การออกแบบกาวชนิดแท่งมานะครับ เพื่อใช้แทนกาวแป้งเปียกนะครับ เพื่อให้กาวแห้งเร็วขึ้นนะครับ สะดวกต่อการเก็บรักษามากกว่า นะครับ หรือการออกแบบน้ำยาลบความผิด นะครับ ปัจจุบันน้ำยาลบความผิดนะครับ บรรจุขวดมาใช้แทนยางลบ นะครับ ลบหมึก เป็นก้อนๆเพื่อให้ลบสะอาดได้ในครั้งเดียวนะครับ ประโยชน์ข้อที่ 3 คือช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เช่น การออกแบบให้แฟ้มเอกสารสามารถเก็บเอกสารได้จำนวนมากนะครับ การออกแบบให้มีชั้นวางสำหรับ เก็บแฟ้มให้สะดวกต่อการค้นหาและหยิบใช้งานครับ ต่อมาประโยชน์ข้อที่ 4 ครับ ช่วยทดแทนวัสดุธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ เช่น การออกแบบถุงผ้าขึ้นมาใช้แทนถุงกระดาษที่ผลิตจากเยื่อของต้นไม้ หรือใช้แทนถุงพลาสติก อันนี้ก็เป็นการ อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ช่วยในเรื่องของโลกร้อนได้ด้วยนะครับ ถุงผ้าก็จะมีอายุการใช้งานที่มากกว่าถุงกระดาษและถุงพลาสติกนะครับ ต่อมานะครับ ประโยชน์ข้อที่ 5 ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความทนทานมากยิ่งขึ้น เช่น การออกแบบชั้นวางของที่เป็นอลูมิเนียมมาใช้ แทนชั้นวางของที่เป็นไม้นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยมันจะผุพังได้ง่ายกว่า วัสดุที่เป็นโลหะนะครับ หรือการออกแบบแก้วน้ำที่ทำมาจากสแตนเลสนะครับ มาใช้แทนแก้วน้ำที่ทำมาจากแก้ว ซึ่งหล่นแตกง่ายครับ แก้วนี่หล่นแตกได้ง่ายแน่นอนเลยครับ ส่วนสแตนเลสนะครับก็จะมีความคงทนครับหล่นก็ไม่แตกนะครับ และการออกแบบช้อนสแตนเลสมาใช้แทนช้อนสังกะสีนะครับซึ่งเป็นสนิมได้ง่ายช้อนสแตนเลสจะเป็นแบบนี้ที่เราใช้กันปัจจุบันนะครับในนี้ช้อนสังกะสีไม่มีแล้วนะครับ ช้อนสังกะสีเนี่ยจะ ขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับ ส่วนประโยชน์ข้อที่6ครับช่วยให้เคลื่อนย้ายและจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ได้สะดวกนะครับ เช่นการออกแบบเก้าอี้พับ เก็บได้นะครับนี่เก้าอี้พับเก็บได้นะครับ เพื่อเวลาเก็บเนี่ยประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับ หรือการออกแบบหมอนที่เป็นผ้าห่มในตัวด้วยนะนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับ เป็นหมอนได้ด้วยแล้วก็เป็นผ้าห่มได้ด้วยนะครับ ต่อมาประโยชน์ข้อที่7นะครับ ก็คือช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความปลอดภัย มากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น การออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดให้มีสายดินนะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดนะครับ สายดินเนี่ยจะช่วยป้องกันไฟฟ้าดูดนะครับ หรือไฟฟ้ารั่วนะครับ หรือการออกแบบเต้ารับพ่วงให้มีระบบตัดไฟ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะของสายดินจะเป็นแบบนี้ ครับต่อจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ลงไปในดินนะครับเวลามีไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ารั่วจากเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีเกิดไฟฟ้ารั่วนะครับ ไฟฟ้าที่รั่วมาก็จะไปตามสายดินแล้วก็ลงดินจะไม่เป็นอันตรายต่อคนเรานะครับ ข้อที่8นะครับช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นการออกแบบให้เสื้อผ้ามีรูปแบบสวยงามมากขึ้นนะครับหรือการออกแบบกล่องดินสอให้มีรูปแบบสวยงาม เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อผ้าและกล่องดินสอนะครับ ต่อมาเป็นภาระงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับ วันนี้เราเรียนกันในเรื่องของการอะไรครับนักเรียน ออกแบบ ใช่ไหมครับ งานในวันนี้ก็จะต้องเป็นการออกแบบนะครับ โดยครูจะให้นักเรียนออกแบบถุงผ้า นะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ วาดภาพลงในกระดาษ A4 หรือสมุด วาดภาพของเรานะครับ พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างถุงผ้า ให้นักเรียนทำตามแบบนี้เลยนะครับ นักเรียนอาจจะออกแบบมา เองนะครับ ให้นักเรียนออกแบบมาเองนะครับ ว่านักเรียนจะใส่ลวดลายข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ หรือนักเรียนจะวาดรูปใส่อะไรไปในถุงผ้าของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนออกแบบถุงผ้ามาคนละ1ถุงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ วาดภาพระบายสี เสร็จแล้วส่งมา ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้ม ประจำวิชาของแต่ละห้องนะครับ ไม่ต้องส่งมาในส่งงานไม่ต้องส่งมาในกลุ่มไลน์ส่งงานครูบอยเลยนะครับ ให้ส่งไปใน กลุ่ม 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 กลุ่มกลุ่มเรียนของนักกลุ่มห้องกลุ่มไลน์ห้องประจำตัวของนักเรียนนะครับ ส่งในอัลบั้มของกลุ่มไลน์ห้องประจำตัวของนักเรียนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบกันในเรื่องของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ